วันนี้น้องพันจะมากินไดฟุกุจากงานอะไรนะ
งาน
เกษตร
เกษตรปราจีน
อ่ะพี่ภูมิได้อะไรมั่งแนะนำไปเรื่อยๆระหว่างที่น้องพันธุ์กิน
อันนี้เป็น
ซี่โครงหมูบาร์บีคิวที่เราซื้อมามันเป็นแค่
ขอดูหน้าตา ขอดูหน้าตา
เศษเสี้ยวของงานนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากเลย อันนี้บาร์บีคิวหมูกับเนื้อวัวนะครับ อันนี้เป็นไอเดียเทมเป้นะครับ
นี่
อ่ะพี่ภูมิจะกินอะไรโชว์
แต่ละงานก็แต่ละบูธก็ไม่แพงเลยนะครับ แล้วก็มีพวกปลากงปลากายนะครับ
แล้วก็มี ร้านที่เราอยากซื้อเหมือนกันแต่ว่าคิวมันยาวแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าปลายแถวอยู่ไหน
เช่นร้าน โดนัทญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็กาละแมแม่เกดก็เยอะนะฮะ
เมื่อกี้ได้กะละแมมาแต่ว่าไม่รู้ใช่กะละแมไม่เกดไหม
ได้กาละแมมา
ใช่
เขาเขียนว่ามีเจ้าเดียวใน
ได้แคบหมู
TikTok เจ้าดังแล้วเราก็เลยไปนะฮะ
นี่
อ่ะพี่ภูมิจะชิมอะไรก่อน
เรา
ซี่โครงหมูบาร์บีคิวหรือ
นี
มันใหญ่เกิน
อ่ะจริงๆเขาต้องหั่น
่ไม้เบลเลอร์เลยอันนี้ไม้ละประมาณ20 บาทนะฮะ
น้องพันกัดเลย
เดี๋ยวนะ
หนูต้องกัดปลายก่อนกัดปลายก่อน
อันนี้น่าจะเป็น อันนี้ลองเดานะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็น เนื้อหมูนะครับ
อ่ะจะชิมถอดออก ไหน หันมาอีกด้านนึงอ๋อสตรอเบอรี่ฉ่ำๆอ่ะ
ลูกแก่มาก
อันเนี้ยที่น่าสนใจสุดคืออะไรนะ ไอเดียเซมเป้
ไม่กุ้ง ไม่แพงมากนะครับ แล้วก็มีอันใหญ่เบ้อเร่อเลยครับมีหน้าซีฟู้ดด้วยครับ คุ้มมากอร่อยมาก
น้องพันธุ์เป็นยังไง
อร่อยมาก แป้งไม่เหนียวติดคอ
เราลืมซื้อน้ำหรือเปล่า
แล้วก็อะไรอ่ะ
อีกไม้หนึ่ง พี่ภูมิลองชิมอีกไม้หนึ่งที่แตกต่างกัน น้องพันธุ์กัดตรงปลายก่อนสิคะลูก
อันนี้เนื้อวัวมั้งครับ
มันจะได้ไม่ลำบาก
อันนี้น่าจะเนื้อวัว
เนื้อวัว
ลองพันลองรสชาตินี้ยังไม่ได้ใส่ซอสนะ แยกซอสมาเนี่ย ซอสอยู่ในนั้นพี่ภูมิแตะกัดไปแล้ว
อันนี้มะเขือเทศ กินแบบเปล่าๆ
Original
คือคนเยอะมากจนแบบลำบากอะใช้คำว่าลำบาก
ร้อน
หายใจไม่ออกด้วย
อึดอัด
แต่คุ้มนะ อยากกินทุกอย่าง อันไหนที่เราพลาดมั่งวันเนี้ย เราพลาดอะไรมั่งนะ
ไม่
โดนัท
พี่ลืม
ยอมนะ
โดนัทไม่ได้กิน แล้วก็มีอะไรตรงปลาหมึกอะ ตรงอะไร
แล้วก็ปลาหมึกเจ้ายัง
เขาเรียกว่าอะไร
ปลาหมึกอะไรนะ ที่ม้วนๆอะนั่นอยากกินนั่นอะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้กิน มันเยอะ รอคิวไม่ไหว
พวกไข่ปลาหมึกอะไรประมาณนี้คนเยอะมาก
เอาพี่ภูมิจะชิมอะไรต่อไป มีทิชชู่ไหมในรถอะ ถ้าจะกินซี่โครงหมูบาร์บีคิว
เราลองอันนี้เลยดีกว่า
กระดาษเปียกค่ะ ลองไอเดียเซมเฟ่ อันนั้นคืออะไร
ใหญ่มาก มันคือเคฟเหรอ
คล้ายๆเคฟ
เราสั่งมาเป็นกุ้งนะครับ
99 บาท แผ่นเดียวอะ
กุ้ง ก็ไม่
แต่ใหญ่มาก
จริงๆจริง
ก็ไอเดียค่าไอเดียเขานะ
ไม่ ก็แปลว่าถ้ามันมีที่304ตลอดอะ
แต่ใหญ่มาก
แล้วถ้าเราขายอะ 99 บาท เราไปทำ เราไปขายดีไหมอะ ขอดูอันนี้กุ้งอะ ไหนกุ้งอะ ที่ว่ากุ้งอะไรกุ้งฝอย
ตัวเบลเลอร์เท่านี้
อ่ะลองแกะออกมาสิคะ
กุ้งเขาบอกกุ้งฝอยนะครับ
มันจะเห็นอีกด้านหนึ่ง
นี่นะดูนะ อันนี้ด้านหลังเป็นอย่างนี้เลยโอ้ย
ไหนนะคะ
นี่
คือมันเรากินได้ไหมเนี่ย มันยังไม่ได้แกะเปลือก
กินได้ มันแห้งแล้ว มันกรอบมากด้วยนะโอเคนะฮะ
มันเหมือนข้าวเกรียบเหรอ
อืมอืมอืม
อ่ะน้องพันชิมโชว์ มันแสงอาจจะน้อยนะเพราะว่ามันเป็นในรถนะคะ เป็นยังไงคะลูก
มันถ้าตรงไหนบางๆมันจะมีแป้งยืด
ASMR ASMR
เกี่ยวอะไร
เขามีซอสมาให้ด้วยฮะ
อ่ะเอาซอสมาเป็น original
มันซอส original
คือพี่ภูมิบอกว่าขอซอส original นะ
มันมีอะไรมั่ง
ซึ่ง
spicy
พ่อค้าร้านนี้เขาดีนะเขาเป็นคนตลกติดเล่นนะครับ
ถามแล้วด้วยว่ากุ้งมีกี่ขา ใครตอบได้ช่วยเม้นมาหน่อย
อันนี้แบบ original นะครับ
อ่ะ
คือตอนแรก
ลอง
อันนี้นะ
เขาจะให้เราจะทาความจริงต้องทาลงไปนะฮะ
อังอย่าทายหมดเพราะว่าน้องพันไม่กินซอส
รสชาติเขามัน
พันกินไหมลองชิมไหม
อ่ะลองให้แม่ชิมสิ ที่แบบไม่ใส่ซอสอ่ะ
เราจะเทตรงไหนดี
หนูก็คือใส่กินที่ตัวเองไม่หักขึ้นมาก่อน
หักเข้ามาแล้วจิ้ม
เดี๋ยว
จิ้มเทเป็นไง
ติด <laughs>
อย่าพูดออกมา
มาให้ <laughs> ติดเพดานอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร
ติดเพดานแบบ เพดานเหงือก
อืม <laughs> เฮ้ย เหมือนข้าวเกรียบกุ้งเลย เหมือนข้าวเกรียบกุ้งเลยใช้ได้เอามาให้คนขับรถชิมนี้ให้คนขับรถ
เหมือน เฮ้ยมันเหมือนจริงๆนะเนี่ย
ชิม คนขับรถชิม
แต่ว่าแป้งมันจะเป็นเหมือนแป้งเคฟ
คนขับรถ คล้ายๆอ่ะคล้ายๆ
ก็มันกุ้ง
คล้ายๆแป้งเคฟแต่ว่า
ก็มันกุ้ง
เหมือนข้าวเกรียบกุ้งอ่ะลองแบบมีซอสมั้ง
เพราะเขาเป็นไง
ไม่เผ็ดได้ทานทั่ว มันต้องทานทั่วพัดลง
อ่ะน้องพันลองหน่อยก็ตายสตรอเบอรี่ลูกละ80 บาทเนี่ยใช่ไหมคะ 865
65
สตรอเบอรี่ลูกเบลเลอร์อันใหญ่ๆเลยคำใหญ่ๆเลย
ไม่เอา
เราจะกินสักพักหนึ่งก่อนเนาะอุ้ยแต่
ซอสมัน
เราเหนื่อยอะ
เค็มๆเหมือนโชยุเลย
นี่คือลองกล้องใหม่นะฮะวันนี้
เอามันเถอะ
อันนี้มันเหมือน โชยุที่เป็นซอสหนืดกว่าโชยุอะ
อืม
ไม่ใช่เพิ่ม
ไม่เอาแม่ไม่กินซอส
แต่เราต้องชิมตรงกุ้ง
อ่ะ เนี่ยแนะนำเพื่อนๆให้มางานเกษตรมันต้องเผื่อเวลาหนึ่งต้องเผื่อเวลา
ถ้าจะมา
รถติดมาก
แล้วก็ออกเข้าออกยากด้วย
สองให้พกพัดลมส่วนตัวมาพัดลมเล็กๆอ่ะ
นักเรืออวกาศพวกนี้เป็นกระแส
ไม่งั้นหายใจไม่ออก
ไม่ไหว
แล้วเราจะทำยังไงที่จะได้อยากกินของที่เราอยากกินอ่ะ ร้านที่ยังเหลือ
เขามีดูจอ
ถ้า
ถึงวันไหน
สั่งเลย
เฮ้ย
ถึงวันไหนเท่าที่ฟังประกาศนะมันจะมีวันที่7
11 มิถุนา
มันจะมีวันที่5 เป็นร้องเพล
ประกวดธิดาเกษตร วันที่ 5ประกวดร้องเพลง
งวันที่7ธิดาเกษตร
วันที่9ธิดาจำแลง
ชื่ออะไร
อีกหลายอย่างเลยหมายถึงสาวประเภท2หลายๆอย่างน่าสนใจมาก แต่เราต้นไม้ก็มีเยอะแต่ต้องเอาปิกอัพมานะคะ
ก็งานเกษตรตามชื่อเธอ อันเนี้ยเราต้องชิมตรงเนี้ย
อ่ะลองชิมตรงมีกุ้งสิเฮีย
เอาอะไรเจาะไปเลย
อยากรู้ว่าตรงนั้นจะเป็นยังไง
อุ้ยมัน
อ่ะ
ตัดเลยโบ๊ะเลย
เขาบอกว่ากรอบมากอ่ะ
ตากุ้งนะฮะ
อ่ะ ลองลอง
หัวกุ้งนะครับ
เนื้อมันยังอยู่ไหมเนี่ย
อ่ะพี่ภูมิลองเอาใส่ซอสไหม
ไม่
อ่ะลองชิม
ยังไม่เห็น
คล้ายๆน่าจะเหมือนกุ้งกรอบอ่ะ
ไม่เหมือนทางกุ้ง
เหมือนคางกุ้ง
ไม่เหมือน
หนูชิมบ้างนะแม่จะชิมอ่ะแม่ชิมพิมพ์ก็ได้ เดี๋ยวหนู
อร่อยนะ
มันจะเจ็บ
คล้ายๆปลาหมึกย่างอ่ะ
หนูชิมดิ
แต่ว่าเป็นกุ้งย่าง
ใช่ใช่
มันพาเอาน้ำไว้ไหนแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่คว่ำไหมเหรอ
มีน้ำใหม่
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ มันเหมือน
มันจะเหนียวแบบว่าเค็มๆโอเค
ไปพอแล้ว7 นาทีแล้วขอตัวกินก่อนนะ มันจะดึกอ่ะบอกเพื่อนๆอยากมามาถึงวันไหนนะ
11 มิถุนาครับ
อยากมาถึงที่มิถุนายน
ตั้งแต่30 พฤษภาจนถึง11 มิถุนาครับ
น่ากินไปหมดนะแล้วน้องพันธุ์กินไอ้สตรอเบอรี่นั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใจสุด
ทางฮูลู
เป็นยังไง
มันกรอบ
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
ไปบ๊ายบาย
แล้วก็ค่ะสวัสดีค่ะอร่อยมาก